สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคนเช้านี้นะคะ เรามาด้วย เสื้อสีน้ำเงินนะคะนี่สวยมาก ด้านหลังนะคะนนเห็นไหมสีน้ำเงินนะคะ มีพี่อ้อน้องเปรี้ยวนะคะ แล้วก็รอพี่แอนนะคะพี่แอนกำลังเดินทางมาจากกกอกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเรามา ค้างที่วานอนนะคะอำเภอวานอนนิวาสนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานเนาะเมื่อคืนก็ค้างนะคะและเย็นนี้ก็ น่าจะค้างอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน ส่วนพี่แอนติดภารกิจสำคัญนะคะ เมื่อวานก็เลยให้เอ่อพวกเราทั้งสามคนมาก่อนนะคะ แนนพี่อ้อเปรี้ยวนะคะ เดินทางมาก่อน
ตาจะกลับบ้านไหม
พี่แอนก็จะมาวันนี้นะกำลังจะเดินทางมานะคะ ก็เดินทางมาประมาณหกโมงเช้านะคะ ที่โทรหา มาดูด้านนี้
นั่นแหละ
อืม
เธอเป็นเด็กเทพใช่ไหม
เจอ้อ
ตาก็ไม่กลับบ้านนะเลยนะคะทุกคนไม่มีใครเฝ้าบ้าน
พี่อ้อ
อ้วนค่ะ
เลย
บอ้วน
เด็กเทพแล้ว
เห็นแต่แก้ม
ทีมของเรานะคะ ทีมเราสีน้ำเงินนะคะ วันนี้
เสร็จภารกิจเพื่อ
จริงๆสีน้ำเงินไม่เข้าเลยนะ
โอ้ไปไปกรุงเทพนี่คือละคือละข่าวขึ้นเลยเนาะ
มันเป็นสีกาลากินีของเรา
ไม่เนาะไปกรุงเทพ
แต่
สภาพเรา
มันก็ละข่าวเนาะมา
แต่ใส่แล้วสวยนะทุกคน
ตั้งกัน
เราก็ไม่มีสีน้ำเงินเลยนะเพิ่งมีสีน้ำเงินไม่เคยซื้อเสื้อ
คนดังมันดังพระเจ้า
อืมจริง
สีน้ำเงินเลย
พี่แอนบอกว่าสีน้ำเงินสวยก็เลยเอาสีน้ำเงิน ถึงจะเป็นสีกาลากินีก็เถอะใส่แค่วันเดียวนี่แหละ เพราะว่าเรามีสีขาวแล้วนะคะ
น้ำตาไม่รู้เขาปีนี้
เราเลือกสีขาวแล้วสวยป่ะสีน้ำเงิน
ไม่เป็นไรผมผมไม่ใช่กระนี้ มันมันย้อนแย้งกันอยู่
เล็บล่ะ
เล็บก็สีดำ กางเกงก็สีดำ
เออ
อุปถัมภ์ค้ำชู
สีเขียวล่ะ
สีเขียวนะพอเลยวะ
มันออกหมดแล้วนั่น
สีเขียวนะพอเลยวะเขาก็จำไม่ได้
เขียวเหนียวซับเหรอเนาะ เหนียวเอาซับ ซับตอนนี้กำลังมา กวักเอาเลย
นี่นะคะแล้วก็
ด้านหลังนู้นเรากำลังเตรียมงานนะทุกคนมาถึงเราก็
โอ้ไป โดนผีหลอกอยู่ที่โรงแรมเรา
ทานข้าวนะคะ กินข้าวกับ
ร้องไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเรา
ค่อยนะนอนอยู่บนเรานอนอยู่ส่วน
ย่างหมูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เหมือนย่างหรือเหมือนนึ่งอะไรแบบนี้
โรงแรมมุกดาหาร
แต่กินได้
อ๋อ อ๋อที่เป็นอะไร
เสียงผู้หญิงร้อง
เมื่อเช้านะคะ ผ่านมานะคะ รถแห่ standby รอแล้วนะคะทุกคนไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรนะคะ เราดูรถแห่อย่างเดียว
เออที่ผู้หญิงไง
พอลงไล เราอยู่ร่มรุมเนาะ
ที่มันนั้นเดียวว่า
เอ็ดเปรี้ยว
เราก็เห็นเขาลากผู้หญิง
เดี๋ยวเรามาดูตาชาญกันดีกว่าทุกคน
สาวลาวไปพักกันมัน
อืม ตาชาญก็
อืม
พักอยู่ที่เดียวกันนะคะ กับแอดมิน
อืม
ใช่ไหมตาเห็นแอดมินไหมเมื่อคืน
อืม
แอดมิน
เห็นตัวคอยอยู่บ่เมื่อคืนนี้นะ
จือไม่ได้
ห้องพี่จิโก้แล้วก็ห้องตุ๊กคอยอยู่ฝั่งนี้
เมื่อคืน
เออตุ๊กคอยนอน
อืมตัวคอยเห็นเขาพี่จิโกอยู่รถพี่จิโก
จะนอนน้ำพี่เขาจิพี่จิโก้บ่
นอนคนละนอนคนละห้อง
นอนคนละห้องแต่บ้านเดียวกันเออ
นอนคนละหลัง
อืม
อันนี้นะ
แต่ที่
อืม
หลังพี่จิโก้แล้วก็ข้ามฟากมาก็เป็น
เดียวกัน ของกี้
ของตุ๊กค่อย
ฮะ
ของตัวคอย
โอ้
ของตุ๊กค่อยตุ๊กค่อยนอนอยู่ทางนั้น
บอก
อืม
อืม เอามือเสา
ผู้สาวคอยมาก่อน
อืมมาก็
ทุกคนเอามา
เอามาถ่ายเอามาถ่ายติ๊กต็อกไม่เห็นเลยหรอก
ค่อยเห็นพี่จิโกอยู่ยางออกมาเมื่อเช้านี้เราเห็นเรา
มันไปหาตาด้วยมันไปหาตาไปหา
จะนอนอำเภอ
มันผู้เหลียว
โอ้
นอนคนละห้องเบิด มีก็นอนหลังนึง
อืม
ปู่ก็นอนหลังตานอน
ตาก็มาถึง
สามคืน
ที่หลังแอดมินนะคะ
สาม
ว่าแอดมินเดินทางออกมาก่อนนะคะพักอีฮันคู่มือเลยบ่ตา
อืม
พอถามแม่ตาตาว่าเผื่อเมื่อคืนตาฟันเห็นเรือ
ไม่ได้ฝันเด้อเมื่อคืน
บ่เดี๋ยวว่าฝัน
อ๋อคือว่าเห็นมันยิงมันยิงกันเลยจ้ะ
โอ้ฝันแต่พูดจะจะอยู่โรงแรมมุกดาหารพูด
อ๋อ
ที่ว่าอยู่นี้
อืมไม่ได้
อยู่นี่เสอะ หลับคือหลับคือหลับ
อืมหลับไปแล้ว
ไม่มีฝัน
นอนอยู่มุกดาหารสะสองคืนมานอนสกลนครหนึ่งคืน
อืมรับอย่างเดียว
เอาดอกไม้มาห้อยอยู่นี่บ่ใบไม้สีเขียว
ด้านนู้นนะคะ ก็กำลังสูหรี่กันนะคะ
มากินข้าวไหม
ครับผมกินแล้วครับ
บอก
น้ำคือ ล้นสระแล้วนะคะ วันนี้นะคะมี แว่วๆมาว่าจะ มีเกมแข่งขันการว่ายน้ำนะคะ แล้วเราก็ส่งพี่อ้อเข้าประกวดนะคะ
เหรอ พี่อ้อตกลงหรือยังว่าจะลงแข่งขัน
ไม่รู้ได้ยินเมื่อวานได้ยินแว่วๆเมื่อวานว่าพี่อ้อ
พี่อ้อเป็นคนลงนะ
มันลอยน้ำก็ ลอยน้ำก็ มันเลยไปอาบน้ำที่เลยกันมันก็เลยห้ามไปบ้านที่เก่า
ก็ไก่ก็ได้
มันเดอาบในห้องน้ำมันก็ได้
อ่านกับเสื้อผ้ากับบ่มีนี่แหละ
ไม่ลอย
บ่ได้เตรียมตัวมาอย่างเลย
ได้มือเลยแล้วต่อหน่อย
อืม
ลอยโลดอีลาเขาเตรียมรางวัลให้เต็ม
ลง ลงลงแข่งขันเปรี้ยวเพราะมันตัวเล็ก
มันคุ้มค่าอยู่บ่
ไอเปรี้ยวว่ายน้ำไม่เป็น
ได้ชมเชยเลย
ค่อยว่ายน้ำบ่เป็น
โอ้ยยาเป็นไว้น้ำ
โอ้โห
ตายยิบน้ำพอดีไปแข่งขันไปเลย
ถ้าเธอค่อยลงก็คือหมาลอยเนี่ยลอยเป็นเยอะคือหมาลอยเนี่ย
มันก็ระบ่ลื่นเดี๋ยวก็โดนละมั้ง
<laughs> เดี๋ยวเราก็รอดูนะคะ วันนี้นะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ มีเกม
ที่มันไม่
การแข่งขันนะคะ ให้ เอ่อพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะได้เล่นกันนะแล้วก็มีรางวัลนะคะ ถึงหนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ พี่นาทีแจ้งมา
สีน้ำชาโค
เราเราต้องดู
ยันเขาถามหาอีกอยู่คนว่ายน้ำเนี่ย
เราเราต้องดูก่อนว่ารางวัลคุ้มไหม
โอเค
เพราะว่าเราน่าจะได้ชมเชย ถ้าชมเชยน่าจะ น่าจะไม่ได้อะไรเลย
ไม่เราต้องมั่นใจว่าเราต้องได้
อะไรพี่ทีบอกว่าไม่มีชมเชยแพ้ก็คือโดนทำโทษ
เออไม่มีชมเชย
อืม
เหมือนที่เราแอดมินเคย
ผู้
มี
เจอ
ชนะเท่านั้นที่จะได้รางวัลนั้นไป
เขาเรียกว่าอะไร มีรางวัล
สำหรับผู้ชนะอย่างดี
สสมสมนาคุณกับสมน้ำหน้าคุณนะครับ
อ่าโดนทำโทษนะคะ แพ้คือโดนทำโทษอย่างเดียว
เออว้าย
แล้วแล้วแอนแอนแนนจะลงสมัครไหมว่ายน้ำ
มาน่าจะไม่ได้อะค่ะ
อ่ะแล้วน้องวิวล่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ้าวทำไมล่ะ แข่งขันว่ายน้ำสนุกจะตายทั้งเย็น
มันเมื่อย
ไม่เป็นไรไม่มีใครสมัครจะลงสมัครสองคน
ฮะ
ได้เงินรางวัลแบบ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็
ถ้ามีคนหนึ่งนี่เรา
สบายเลยนะ
อืม
ลงแข่งเลย
อืม
เป็นครูเลย
เออ
อืม
ใช่ได้
ตาจะ
ถ้า
คน
แข่งกับ
ถ้าหลายคนนะบ่เอาเด้อ
เดียว
ถ้าแข่งน้ำตาชาตินี่ลง
อืม
ถ้า
อยู่
เอ้
ถ้าถ้าไม่มีคน
แข่งกับตาชาตินะแข่ง
ได้ยินไหม
ตาชาญบอกใครก็ได้เออ
ถ้าไม่มีคนลงตาชานก็เหมาคนเดียว
อาจารย์แข่ง
ได้
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม
ได้
เดี๋ยวไปบอกพี่นาทีเหตุจัด
อืม
แข่งก็สองคน
ถ้าไม่มีคนลงนะถ้ามีแล้วก็ไม่เอาเลย
สองคนแข่งเดี๋ยวเลยตา
สองคนเลยเหรอ
อืม
โอ้โห แอดมินไม่ยอมยอมแพ้แข่งกับตาเลย
ไม่ค่อยจะเลย
ก็น่าจะมีกิจกรรมมากมาย
ทิศใต้
ฮะพี่ตา
นะคะวันนี้
ทิศใต้รถกับผู้หญิงมาทิศใต้
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
ก็รอชมกัน
โอ้
ไม่ใช่ว่า
ตอนต่อไปนะคะทุกคน
น้ำ
เดี๋ยวสำหรับคลิป
อ่าเซียนว่าย
เขาเก่งอยู่
นี้ก็ฝากไว้เพียงแค่
น้ำบ่ตานะ
ในตัวเด้อ
นี้ก่อนนะคะ
ฮะ
เขาเก่งเด้อ
ตาเซียนว่ายน้ำบ่